เอาละค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะลองมาเล่นเกมแนว MOBA กันนะคะ ตีป้อม ตีป้อม <laughs> อันนะ ก็เราก็ติดเกมนี้มาพักใหญ่ๆแล้วแหละนะ ก็ลองเข้ามาเล่นดู น่ามันน่าจะเป็นเกมแรกที่เราเล่นแล้วเราติดเกมสไตล์นี้นะ ลองมาเปลี่ยนแนวกันดูเนาะ โอเค เราเล่นมานานพอสมควรก็สะสมฮีโร่ได้ 5 ตัวแล้วก็สามารถเล่นเก็บแรงได้ แต่ตอนนี้เราจะเล่นแบบธรรมดาก่อนนะคะ โอเค เริ่ม จับคู่เบย จับคู่ จับคู่ โอเค เราน่าจะอยู่ทีมสีแดงป่ะ Let's go นูฮีโร่ที่เราชอบเล่นสายเวท แล้วก็สายแบบ จะว่าไงอะ ไม่ใช่สายแทงอะ ถ้าสายแทงเล่นไม่เป็น <laughs> นี่มีฮีโร่ให้เลือกหลายแบบ ถ้าเล่นแบบไม่ใช่เก็บแรงอะ เราจะมีเนี่ย มีให้เลือกเล่นเยอะแยะเบย ส่วนมากเราชอบเล่นตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นเลือด อีกตัว แล้วก็ตัวนี้ที่เล่นอยู่ ตัวนี้ยังไม่เคยเล่นนะ อยากจะลองเล่นเหมือนกันนะ เอาไว้คราวหน้า <laughs> อันนี้จะมาเล่นน้องหนูนี่ก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาให้ฟรีมาแต่แรกๆเลย เริ่มแรก ที่เหลือก็ซื้อเอานะคะ ใช้แต้มที่เรา เดี๋ยว ตัวนี้ดีกว่า อุ้ยเกือบไม่ทัน นี่จะดูกัน กำลังจะบอกนี่เราดูกัน ฝั่งนู้นก็ โอเคอยู่ ฝั่งเรามีสายบุกตั้ง3คนนะ โอเค เริ่ม ส่วนมากเราจะใช้แบบเป็น skill ไอ้เท้าที่เนี่ยจู่โจมสมากกว่านะ ทำไมไม่มีเสียงเพลงอะ เงียบกริบเลย เดินสายบนฮะ เอ้ย อีกคนค้างเปล่านะ โอเค เฮ้ย มาก็เจอ โอ้โห มาก็เจอเลย อะไรแล้ว ชิว โดนใครบ้างไหม วิคีปจะตายหมดอ่ะ ไม่นะ เอ้ย เอา ไม่ได้เฉย เฮ้ย หลายคนน่ะ ทำอะไรคะ ทำอะไร เสก จิ้ว ตาย ตาย ไปต่อ ตีต่อ ตีต่อ อุ้ย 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 คลิปเราจะตาย ตีคลิปก่อน ตีคลิปก่อน โอ้ย วิ่งเข้าไปทำไม อ่ะ โดนยิงตาย อ้าว อุ้ย ไม่ทัน ของก็ออกเรื่อยๆ ไม่มีเสียงอะ นักธนูแอบใช่ไหม แอบใช่ไหมบอกเรา บอกเดี๋ยวธนูโดนยิง เอาธนูกลับบ้าน โอ้ยลืม อะไรกัน หืม หมั่นไส้ ไม่ได้ดูเพื่อนเลย เสกเสกเสก ตุ้มตุ้มตุ้มไม่ทัน ไม่ทัน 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 โดนบวกแน่เลย เอามานาหมด เย้เพื่อนไป เอาเลย นี่ ไหน เอายุนเจ้ามา ยุนเจ้ามาค่อยถอยแหละ ฆ่าเบย ฆ่าเฉย อุ้ยมานาหมดอ่ะ กำ มานาหมดอ่ะ เซ็งเบย ใครก็ได้มาเลนบนที เราจะกลับไปเติมมานา มาเลนบนที ยุนเจ้าไปไหน ยุนเจ้าตายเหรอ นั่นไง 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 คือถ้าเราไปจากนี้ป้อนบนแตกแน่เลย นั่น วาร์ปมาด้วย งานนี้มีตาย เอายิงใคร เย้ มาแล้ว กลับละ อย่าหนีนะเฮ้ย ถ้าหนีป้อมบนแตกนะ ไม่หนีฮะ แต่โดนเชือด เดินช้าจังเนาะ เดินช้าจริง อ่ะจ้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 ะโจมตีอยู่จ้ะ แอบอยู่ใช่ไหมนะ เสก เสกตุ้ม ตุ้ม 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 แง่โดนแย่ง <laughs> นี่นี่นี่มาแล้ว โผล่มา อ้าว ยิงไปไทยใครอะนะ ยิงโดนใครบ้างไหมนะ จะไม่เข้าไปเฉียดที่ป้อม นะ ยุนเจ้ามาอีกแล้ว มันไม่ได้อะ มันใช้ skill ไม่ได้ เออ เจ๋ง เอาค้าง แหลก กลับไปดิ เจ๋ง อ้าว เฮ้ย ใครยิง <laughs> ตกใจ นึกว่าใครยิงเราซะแล้ว โอเค เอ้ย เลนกลาง ยุนเจ้าฝากด้วย ไม่รู้ชื่อนี้เปล่า เรียกชื่อตัวละครนะ ไม่มีใครใช่ไหม งั้นเราเข้าตีด้วย โชะโชะ เอ้ย ปอมล่าง อ้าย คีบมา โห หนีทันพอดี อันนั่นไง ป้อมล่างโดนไปละ ว้าย อีกแล้วเหรอ จิ้ว <laughs> บอกแล้วอย่าเข้ามา อะไร อะไร ต้องการ ร่างกายต้องการการปะทะเหรอ คลีฟ ตีกันเองไป มาเรื่อยๆด้วย เอาดิ ยุนเจ้าเกิดแล้วฮะ ตัวนั้นมันจะโผล่มาจากพงหญ้าไหมอะ อ่ะ คิดไป เขาหลบแหละ โอ้ตัวนั้นโผล่มา นั่นไง มาด้วยตลอดอะ ฟิว อย่าให้ป้อมกลางแตกนะ เอา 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 เสก ตุ้ม อ้าย หนูจะตาย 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 <laughs> ป้อมมันจะแตกแล้วอีกนิดนึง เอาอุ้ยอุ้ย มันคิดยิง ตุ้ม นี่ นี่ไม่มีใครมาเล่นบนเลยเหรอ อยากกลับบ้าน <laughs> ขอกลับไปสิ่งที่บอกได้ไหมอ่ะ ยุนเจ้ากับพลนั้นแอบใช่ปะ แอบชิมิตอบ นั่นไง นั่นไง เราไม่รู้ไง ดูฝั่งเราก็ติดขี้มาเลย อ้าว เฮ้ย แอะ โอ้โห ยิงทีเดียว ตามเบย กลับบ้านแล้ว ยุนเจ้าเฝ้าป้อม อย่าหนีนะ กลับบ้านเดี๋ยวมา เดี๋ยวใส่ตีนแมวมาเลยอะ ติดสปีด ช้าแหละ ติดแค่นิดเดียว ดันไปสิคะ ป้อมล่างอะ ป้อมกลาง มีคลิปอยู่ อีกแล้ว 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 เอ้า ผิดที่ ไปสักทางได้ไหมเนี่ย ยืนเจ้ากลับบ้านเถอะ เดี๋ยวตาย อะไรแล้ว อ้าว ไม่มีใครอยู่หรอ ถามจริง ไม่มีใครอยู่ บุกสิคะ ไม่มีใครอยู่ก็บุกดิคะ บุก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 เลย บุกเลย ไปไปเข้าป้อม เข้าป้อม เออจริง ป้อมจะแตก เย้ รีบป้อมกลาง ไหวปะ ไหวอยู่ ช่วยเพื่อนดิเฮ้ย ช่วยเพื่อน ตุ้ม มันก็พวกขัน ชั่ว <laughs> ชั่ว อีกนิดนึง ชั่ว อ้าย ไม่ตายเฉย โหย พอคีปเนี่ย แน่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 ทำอะไรเพื่อนเราอะ อ่ะ เราให้เพื่อนจัดการ เราดันป้อมต่อ เชอะเชอะ เห็นที่ว่าต้องถอยกลับ มาเด้ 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 โชะ <laughs> แอบเหรอ นี่มีเพื่อนมาด้วยเอาดิเอาดิ ระวังนะมียุนเจ้าแอบอยู่อะ ยุนเจ้าแอบอยู่แถวนี้นั่นไหนว่าแล้ว เอ้า ผิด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  กลับบ้านดีกว่า เพื่อนโดนไล่ล่า ไม่เป็นไรคลิปไปอยู่ เนี่ย นางชอบแอบอะ ป้อมล่างไม่มีใครดูแลเลย ฉันสองคนนั้นไปป้อมบนแล้วกัน ป้อมแตกเขาหรอ อ้าวชิบหายป้อมแตก <laughs> โชะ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 อย่างไว ไปแล้ว ไป บุกต่อลูก คนนั้นไปไหนแล้วอะนักธนูอะ ตีมอนเล่นอีก เก็บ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  ป้อมไหนถูกทำลาย เอ้า ไม่มีใครดูแลป้อมบน อะไรอะ โอเคลุยต่อฮะ ไม่สไลด์อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปหาเพื่อน ดี อะไรเหรอ อะไรเหรอ เสก ตุ้ม เป็นโกโก้ขัน แต้ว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  ตาม ตามค่ะตาม ดักแล้วใครก็ได้ดัก ดักสิ โอ้ย ผิดคน เอาไปไหนแล้วอะ อ้าว รอดเฉย ไหนไหนทำอะไรกัน ลองคิดดิไป ไหนไหนใคร ยี่ นี่ ไม่ทัน หลบ พีดหลบไม่ทัน นู่นนู่นนู่นข้างบนอะ ข้างบนทำอะไรกันเหรอ ตายไปแล้ว อ้าว ไม่ตาย เย้ย เอาสลมุนวุ่นวาย เอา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  จะตายเอา เกือบไป ชิว <laughs> อายเพื่อนโดนลมอ่ะ ไปไหนก่อนดี เสกเสกเสกติ้ว ตูม ไปไหนละ เอ้า ไม่โดนอ่ะ โอ้ โดนคีบอีก อ่ะตีคีบก็ได้ไหม มันไปเติมเลือดมาแล้ว ไม่ไปคนเดียวบอกเลยเพื่อนขาช่วยกันหน่อย ช่วยหน่อย เร็ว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  แน่ไอ้นี่มาอีกแล้ว ตุ่ม โชะ เอาโชะ ตุ้ม ตุ้มดิ เออ เจ๋ง แหลกชุลมุนวุ่นวายมากมาย อ่ะ อยู่ ให้หายแหลกก่อน ไหนวะ อุ้ยใครมา เอาสวปเฉยชวบ ไอ้ ตายแน่เลย ตายแน่เลยกันนี่ตายแน่เลย ช่วยด้วย มันไล่มา ใครตีผม ลากมาให้ตี เมื่อกี้ใครตีไอ้นั่นอยู่นะ ขอโทษ มัวแต่วิ่งหนี เฮ้ย ฝั่งเรา เราเรียกหลอด <laughs> หลอด ตามหลอดไป ที่จริงชื่ออะไร ชื่อฮอกป่ะ ไปเลย บุกเลย โอ๊ย จิ้วจิ้วจิ้วเสกเสกเสกจิ้ว โดนฆ่าแล้ว ปะปะปะบุกเลย บุกเลย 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 <laughs> อย่างฮา เหือบเหือบเหือบ โอ้โห หลอดฟัน อุ้ย มาอีกแล้วอ่ะ ตุ้ม เนี่ยมันแย่งอีก เราตีป้อมกัน ตีไปกับลอด ไม่ทันนะ โอ้โห แสงสีสวย เบย รู้สึกว่าอัปเดตมาครั้งนี้แหลกๆนิดนึง เนาะ ชนะต่อเนื่อง ช่าง โอ้ย ใครได้ MVP อุ๊ย ค่าตั้งเยอะเน่ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ได้ อะไรมา ผู้ชนะ โอเค เก็บต่อ เก็บต่อแล้วไป เก็บไว้เยอะๆ แล้วค่อยไปซื้อ ฮีโร่ต่อ ฮีโร่ที่นางเล่นก็ไม่กี่ตัวหรอก ตัวอื่นก็เล่นไม่เป็น เก็บไอ้นี่อีกอะ อยากได้อีกอะ